โอ้โห พี่น้อง ล่าสุดเนาะ ทหารกัมพูชาออกมาอ้อนวอนประเทศไทยให้ส่งเสบียงอาหารให้ทุกคน เพราะว่าตอนนี้เนาะ ทหารทางกัมพูชาขาดแคลนหนักเนาะพี่น้อง หลังจากที่เขาเจ้าปิดด่านเนาะ ฝั่งไทย เฮ็ดให้ทหารกัมพูชาบ่มีเสบียงอาหารทุกคน ถึงกับมือไม้อ่อนเลยนะทุกคน ทีนี้เนาะ ยกมือไหว้สวยขอเสบียงอาหารจากทหารฝั่งไทยหรือว่าคนไทยเนาะพี่น้อง มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะว่าจะเป็นยังไงทุกคน ทหารกัมพูชาอ้อนวอนประเทศไทยขนาดนี้ ประเทศไทยจะใจอ่อนไหมทุกคน มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะ สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องรัตน์ธิดา Chanel เด้อจ้า พี่ๆ FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้น้องรัตน์ไปเลื่อนเห็นคลิปเรื่องราวของทหารกัมพูชาทุกคน มือไม้อ่อนขอความเห็นใจจากคนไทย ให้ส่งเสบียงอาหารให้ทุกคน หลังจากที่แต่ก่อนมีมาม่าปลากระป๋องให้กินเนาะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ประเทศไทยปิดด่าน สินค้าก็ไม่มีทุกคน เฮ็ดให้ทหารของกัมพูชาไม่มีกินแล้วเนาะพี่น้อง คือแบบเห็นแล้วก็ยังแบบสงสารเลยนะ คือแตกต่างจากทหารฝั่งไทยเลยพี่น้อง คือทหารฝั่งไทยเขากินดีอยู่ดี มีของดีๆ กินให้เยอะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นของคาวของหวาน คือมีครบทุกอย่าง และมาดูทหารของกัมพูชานะ ทหารกัมพูชามีแค่มาม่าปลากระป๋อง และทีนี้นะทุกคน การที่ใช้ชีวิตไปทุกวันทุกวัน มาม่าปลากระป๋องมันก็หมดทุกคน ถึงขั้นทหารกัมพูชานะ ออกมาวิงวอนขอความเห็นใจจากคนไทยให้ส่งเสบียงอาหารให้พี่น้อง มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะว่าการอยู่การกินของทหารฝั่งไทยกับทหารกัมพูชาแตกต่างกันแบบใดเนาะ คือน้องรัตน์เห็นแล้วยังสงสารเนาะ ทหารกัมพูชาเนาะ พอมาเห็นการกินการอยู่ของทหารฝั่งไทยคือแบบ โอ้โห ประเทศไทยเขามีความพร้อมมากเลยนะทุกคน คือมันบ่งบอกให้เห็นเลยศักยภาพหรือว่าความพร้อมของประเทศเพิ่นมันดีขนาดไหนเนาะพี่น้อง การที่คุณจะมาสู้รบกับประเทศใดประเทศหนึ่ง เจ้าต้องมีความพร้อมเนาะพี่น้อง อาหารก็ต้องมีให้ครบทุกคน คือทหารคือรั้วกั้นของชาติทุกคน คือการที่ได้กินอาหารดีๆ ได้กำลังใจดีๆ จากประชาชน ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีเนาะพี่น้อง และมื้อนี้น้องรัตน์จะพาพี่ๆ FC มาเบิ่งมาชมนำกันว่าทหารกัมพูชากินอยู่ยังไงทุกคน และออกมาอ้อนวอนประเทศไทยเนาะ ให้ส่งเสบียงอาหาร มาดูมาชมด้วยกันเนาะทุกคน ไปกันเลย โอ้โห ทุกคน เปิดมาหน้าแรกเฮาก็จะเห็นกับถ้วยมาม่าของทหารกัมพูชานะพี่น้อง คือมันบ่งบอกให้เห็นเลยเนาะ การอยู่การกินเนี่ย ประเทศไหนมีความพร้อมกว่าเนาะ มีมาม่าหนึ่งกะละมังทุกคน กินแบบเยอะมากทุกคน เห็นแล้วก็สงสารเนาะ ทหารเขมรเนาะพี่น้อง นี่คือการอยู่การกินของทหารเพิ่นเนาะ โอ้โห ทุกคนดูสิ เขายกหม้อข้าวให้ดูว่ามันมีแค่นี้จริงๆ เนาะ บางคนก็กินแจ่วกับหยวกกล้วยพี่น้อง โอ้ เห็นแล้วก็ยังแบบอีตนเนาะ เบิ่งติพี่น้อง ข้าวก็ข้าวไฟไหม้หม้อ บางคนก็กินข้าวคลุกเกลือพี่น้องเอ้ย นี่คือทหารเนาะ ทหารกัมพูชา ข้าวคลุกเกลือทุกคน โอ้ ดูสิพี่น้อง เขาเทข้าวลงในแบบ ลงในผ้ายางเลยพี่น้อง ตักกินเนาะ หลายคน โอ้โห ทุกคน ดูสิ มันเฮ็ดให้เฮาเห็นเลยนะทุกคนว่าประเทศไหนมีความพร้อมกว่ากันเนาะ คือประเทศไทยนะ เขาแบบซัพพอร์ตทหารมากทุกคน ให้ทหารอยู่ดีกินดีเนาะ แตกต่างจากทหารกัมพูชาเลย คือมีข้าวหนึ่งหม้อนะทุกคน มีข้าวหนึ่งหม้อ กินได้แบบเยอะมาก ไม่รู้ว่าจะอิ่มหรือเปล่านะทุกคน บางวันก็กินข้าวจิ้มเกลือ กินกล้วยกับเกลือทุกคน ป๊าด พี่น้อง อยู่กลางดินกินกลางทรายอีหลีพี่น้องเอ้ย กินแบบอดๆ อยากๆ เนาะพี่น้อง โอ้โห พี่น้อง มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะ บรรยากาศทุกคน การกินอยู่ของทหารกัมพูชานะ ว้า เพิ่นเฮ็ดอาหารใส่ถังเลยทุกคน ใส่ถังแล้วก็แจกยายกันเนาะ คือมีแค่ข้าวทุกคน ข้าวกับอาหารอย่างเดียวเนาะ ไม่รู้ว่าอิ่มหรือเปล่านะทุกคน ເຫັນແລ້ວກໍອີດູສົງສານເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ. เขากินอยู่อย่างนี้ทุกคน คือแบบแตกต่างเลยนะ แตกต่างจากทหารฝั่งไทยเลย คือทหารฝั่งไทยนะพี่น้อง น้องรัฐเห็นคลิปนะ เห็นคลิปผ่านมานะพี่น้อง คือเขากินดีอยู่ดีมากทุกคน มีชาวบ้านหรือว่าประชาชนนะ มาทำอาหารให้กินถึงที่เลยทุกคน แบบทหารกะยิ้มแย้มทุกคน มีความสุขเนาะ คือการที่ได้กินอาหารดีๆ ของดีๆ ก็ล้วนแต่มีความสุขอยู่แล้วทุกคน และได้กำลังใจจากประชาชนแบบนี้เนาะ ถือว่าทำให้ทหารฝั่งไทยนะใจฟูมากเลยทุกคน คือว่าแหละ ทหารฝั่งไทยคือทหารทุกชาติคือรั้วของชาติทุกคน แต่สิ่งสำคัญคือทหารฝั่งไทยนะ เพิ่นได้ความซัพพอร์ตจากประชาชนหลายทุกคน ให้กำลังใจทุกวัน ดูสิ โอ้ นี่คือบรรยากาศเนาะ ทหารฝั่งไทยเนาะพี่น้อง ได้กินอาหารดีๆ กินก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มีหมากไม้ ผลหมากรากไม้ทุกคน ที่ประชาชนชาวไทยเนาะ ขนมาให้ทหารฝั่งไทยได้กินอิ่มอยู่อุ่นเนาะพี่น้อง อันนี้มันแบบสื่อให้เห็นเลยว่าประเทศไหนมีความพร้อมกว่ากันเนาะ แล้วก็ประชาชนชาวไทยคือเขาสามัคคีกันมาก คือมันบ่งบอกให้เลยว่าประเทศไหนมีความพร้อมกว่ากันเนาะ ຄືນ້ອງລັດເຫັນຜ່ານສື່ອອນລາຍຕ່າງໆ ກໍບໍ່ເຫັນເລີຍນະວ່າປະຊາຊົນຂອງກຳປູເຈຍຈະມາแจกสิ่งของหรือว่าอาหารต่างๆ เห็นแค่ประชาชนชาวไทยทุกคนที่เอามาให้กับทหารฝั่งไทยเนาะ มีหลายอย่างมากทุกคน ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินทุกอย่าง อาหารแห้ง ไม่ว่าจะเป็นมาม่า ปลากระป๋อง เยอะมากทุกคน เครื่องของใช้สำหรับทหารเนาะ ดูสิทุกคน บรรยากาศเนาะ ที่ชาวบ้านหรือว่าประชาชนเอาผลไม้มาให้เนาะ เอาผลไม้มาให้กับทหารฝั่งไทยคือเยอะมาก เห็นแล้วก็ยังแบบ โอ้โห นี่แหละคือประเทศไทยเนาะพี่น้อง ดูสิทุกคน ศักยภาพของประเทศไทยเขาแข็งแกร่งขนาดไหน และที่น้องรัฐเห็นนะ คนกัมพูชาเนาะพี่น้อง ออกมาไหว้สวยขอเสบียงอาหารจากประเทศไทยเนาะพี่น้อง หลังจากที่มาม่าปลากระป๋องกะเบิดไปแล้วพี่น้องจ๋า เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ ด่านเขาเจ้ากะปิดเนาะ แต่มาเบิ่งติ มาเบิ่งกลับกันเนาะ ประเทศไทยมีอาหารดีๆ มีหมากไม้ ผลหมากรากไม้ มาให้ทหารได้กินทุกวันทุกคน ຄືເຮົາເຫັນແລ້ວຍັງແບບ ໂອ້ໂຫ ສຸດຍອດອີ່ຫຼີເນາະ ນ້ຳໃຈຂອງຄົນໄທ.
ทุกคน นี่คือบรรยากาศเนาะ บรรยากาศที่ทหารฝั่งไทยได้รับของดีๆ จากประชาชนที่มอบให้เนาะพี่น้อง คนได้รับก็ดีใจเนาะพี่น้อง คนได้ให้ก็ยิ่งดีใจกว่าเนาะ นี่เนาะทุกคน บางคนก็จะทำอาหารเนาะ อาหารเป็นข้าวกล่องมาให้เลยพี่น้อง ไปซื้อข้าวของมาเตรียมอาหารให้กับทหารฝั่งไทยนะ คือเห็นแล้วแบบอบอุ่นแฮงเนาะทุกคน ข้าวผัด ป๊าด ทุกคน น่าอร่อยจริงๆ เนาะ เป็นบรรยากาศที่พี่ๆ คนไทยหรือว่าประชาชนไทยเนาะ มาที่ด่านกัมพูชาเนาะ ระหว่างชายแดนไทยกับกัมพูชาเนาะพี่น้อง คือเขาเจ้าขน คือขนอาหารมาให้กับทหารฝั่งไทย คือแบบหลายแฮงอีหลี นี่ทุกคน คือเขาทอดสดๆ กันเลยนะ ทอดลูกชิ้นฮอทดอกทุกคน เพื่อมาให้ทหารฝั่งไทยได้ชิมเนาะ ได้ชิมได้กินเนาะพี่น้อง โอ้โห ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวหม้อใหญ่เลยนะทุกคน ดูแล้วก็แบบเห็นแล้วก็ยังแบบมีความสุขไปตามนะพี่น้อง คือการที่เราได้ทำอะไรเพื่อประชาชนหรือว่าเพื่อประเทศชาตินะพี่น้อง ได้ซ่อยเหลือนิดๆ หน่อยๆ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆ เนาะ ที่ได้ตอบแทนให้กับทหารฝั่งไทยเนาะพี่น้อง โอ้โห คือมีประชาชนชาวไทยนะมาแบบให้แบบเอาของอยู่ของกินมาให้ทหารฝั่งไทยคือหลายแฮง อันนี้ไม่ว่าจะเป็นขนมจีน ก๋วยเตี๋ยว พี่น้อง คือแบบหลายแฮงเนาะ คนได้รับก็แบบดีใจเนาะ ยิ้มแบบดีใจมากที่ได้รับสิ่งดีๆ แบบนี้กับประชาชนเนาะ โอ้โห ผลไม้รากไม้ คือบอกได้เลยว่าทหารฝั่งไทยนะได้กินอาหารแบบครบห้าหมู่ คือแบบเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นกะพงกะเพรา อาหารของคาวของหวานเนาะพี่น้อง นี่แหละทุกคน คือบรรยากาศเนาะ ก็คือบอกได้เลยว่าการที่กัมพูชาจะรบกับประเทศไทยนะ แบบเขาคิดผิดมากทุกคน เพราะว่าศักยภาพต่างๆ เนาะ คือเฮาเห็นผ่านคลิปสื่อออนไลน์ต่างๆ ทุกคน คือเขมรกัมพูชาออกมาอ้อนวอนเนาะ ออกมาอ้อนวอนให้ประเทศไทยเปิดด่านทุกคน เปิดด่านและส่งเสบียงอาหารให้กับทหารฝั่งกัมพูชาเนาะพี่น้อง คือน้องรัตเห็นแล้วก็ยังแบบ โอ้โห เขาไม่มีความพร้อมอะไรสักอย่างเนาะ คือแตกต่างจากประเทศไทยเลย คือประเทศไทยเขามีครบทุกอย่าง และประชาชนเขาคือสามัคคีกันหลายเนาะ อันนี้คือมันบ่งบอกได้เลยว่าประเทศไหนมีความพร้อมกว่า ขนาดเขายังไม่รบกันนะพี่น้อง ยังแบบแพ้ขาดเลย แพ้ขาดให้กับประเทศไทย แต่ก่อนนะ แต่ก่อนยังมีมาม่าปลากระป๋องให้ได้กิน ได้ซดกันทุกพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เบิดแล้ว เบิดทุกอย่างเนาะ ถึงขั้นมาขอความช่วยเหลือ มือไม้อ่อนนบไหว้กับประเทศไทยเนาะพี่น้อง ให้ส่งเสบียงอาหารให้ เอาเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้น้องรัตกะพาพี่ๆ FC มาดูมาชมการกินการอยู่กับทหารกัมพูชากับฝั่งไทยมันแตกต่างกันขนาดไหนเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้น้องรัตสิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย